สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง เอาครับผมมา ตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะตำลาวรวมเซียน ในคลิปนี้ครับผมหลายๆเซียนหลายๆสำนักครับ อย่างเช่นเลขป้าดาครับพี่น้องเนาะป้าดาเลขวินหกตัวครับผมหกตัวว่างหันเขา สองหกห้าครับพี่น้องเนาะเป็นเลขวิน หกตัวบางเทีก็มาสองตัวบางเทีก็มาสามตัวครับผมบางเทีก็มาตัวเดียวครับผมเบิ้งเป็นแนวทางเอาครับพี่น้องเนาะ ครับเลขป้าดาก็ถือว่าเดินดีครับผมครับและอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นคนภูเขา เซียนกระทุ่มแบนอาจารย์เอครับผม แล้วก็ มาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผมบ่ว่าจะเป็น แนวทางเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์แล้วก็ พอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตำลาวรวมเซียนครับผมพี่น้องซี่ก็อ่าอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับผม ครับเพราะว่าหลายท่านกับ เบิ้งที่ตัวเด่นก็มีครับผมสังเกตเบิ้งตัวเด่น อ่าเอาเส้นนั้นประกบเส้นนี้เองสิครับผมเนาะ บางเส้นกับบ่ได้มาได้ครับผมอย่างเช่นพี่ประกายครับผมกับบ่ได้ส่งให้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้เพิ่นว่าขอเป็น จันทร์หน้าเลยครับผมครับเริ่มต้นกันใหม่ครับพี่น้องเนาะ ครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ นำเชียร์พารวยตำลาวรวมเซียนกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกป้าดาครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับผมเลขวิน เลขวินหกตัวครับผม บางทีเพิ่นก็เน้นมานะครับผมบางทีก็เน้นบ่มาครับผมเพราะว่ามันเพิ่นเน้นแปด ไม่มาครับผม มาหาครับพี่น้องเนาะ หากับไปวินกับหกครับ จริงๆกับเขาสามตัวครับผมสองหกห้า งวดนี้เพิ่นเน้น เด่นสี่กับเจ็ดครับผม ตัววินก็จะมีสี่เจ็ดหนึ่งสองห้าเก้าครับพี่น้องเนาะ อาจจะมีสามตัวในนี้ครับผม วินเอาก็จะได้ ชุดประมาณ จะคู่แล้วครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งก็ได้ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง นี่แหละครับผม วินเอาหรือว่าจะวินแค่ สองตัวครับผม ข้างล่างนี่คือเก่ามาเชียร์วิน เจ็ดได้ครับผมถ้าเจ็ดเพิ่นมาครับพี่น้องเนาะ ก็เอาเจ็ดวิน สี่หนึ่งสองห้าเก้า ถ้ามักซี่ก็นี่ครับผมตัวเด่นของเพิ่นสี่วิน เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นตั้งแต่ตามมาก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม ครับบางเทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มี เอาครับพี่น้องครับผมเด่นบนล่างเจ็ดสี่หนึ่ง ครับเจ็ดสี่หนึ่ง สองตัวก็จะมีเอาสามตัวก็จะมีแปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งแปด เก้าห้าห้า สองตัวบนล่างเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้าแปด เก้าหนึ่งห้าสี่เก้าสี่ครับผม แล้วก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เส้นกระทุ่มแบนเพิ่น ส่งมาให้หลายมือเลยนะครับผม เพิ่นส่งมาให้หลายมือแล้วครับผม ซึ่งกับพอดีไป ชนกับเด็กอาหารหนึ่งอยู่ครับพี่น้องเนาะต้องตามนะครับผม ตามมือแรงนำ อาจารย์สุเมธครับผม ครับเผลอบ่ได้ให้กันครับผมเด็กเพิ่นก็บ่หลายครูเด็กก็ แตกบนล่างครับผม อาจารย์สุเมธงวดนี้เด่นบนล่างเก้ากับศูนย์ สองตัวก็จะมีสามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ครับ นี่นะครับ อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะ เด่นเหมือนกันครับผมกับอาจารย์สุเมธ ครับผมอาจารย์เอเป็นเด่นเก้ากับศูนย์ด้วยกัน มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นี่นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดครับผม คนภูเขา เด่นเจ็ดกับแปดครับผมเน้นไปที่เจ็ด สองตัวก็จะมีสี่เจ็ด ห้าเจ็ด เลขติดบนล่างครับพี่น้องเนาะหลายครั้งที่เลขติดบนล่างกอดข้อกันมาได้ครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง เซียนบุรีรัมย์ครับผม งวดนี้วิ่งลูดห้าครับผมมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับผมเกือบลูดครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็สามตัวบน ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดหกและห้าหนึ่งหก พ่อไพบูลย์ครับผมครับ พ่อไพบูลย์ เด่นบนล่างหนึ่งกับเจ็ดสองตัวบนล่าง สองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ หลักร้อย ศูนย์สี่ห้าเก้าครับพี่น้องเนาะก็มีห้าสี่หนึ่งห้าเจ็ดสี่ อันนี้เอามาทบทวนให้ทีหนึ่งได้ครับผมลงไปหมู่เสาร์นี่ครับ อาตัวที่เอาลงไปหมู่บ้าน กับพ่อเจริญศิลป์นำครับพี่น้องเนาะพ่อเจริญศิลป์ ครับ หกกับเจ็ดคือกันครับผม กับพ่อเจริญศิลป์ ครับ พ่อไพบูลย์ สี่หกสี่สี่หกสามหกสองหกหนึ่งหก สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดพ่อเจริญศิลป์ เจ็ดสี่หกเจ็ดสองหก เด่นหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดนะครับผม นี่เอามาทบทวนครับพี่น้องเนาะลงไปแล้ว ก็มาเชียร์ได้เจ็ดแปดเก้าได้ครับผม พ่อลาดพร้าวมาว่าหันได้ เขาเก่าครับพี่น้องเนาะ พ่อลาดพร้าวงวดนี้ได้ สูตรแรกเก้ากับศูนย์สูตรที่สองได้สองกับห้าครับผม จะประกบคู่กันมาอีกครึ่งงวดว่าหันบ่ครับผมเก่าสองนี่ครับ ต่อมา เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี งวดนี้ได้ตัวเดียวกันกับเก้ามาเชียร์ครับผม เจ็ดแปดเก้าครับผม แล้วก็ พิเศษให้ครับพี่น้องเนาะ เลขปู่ศรีสะเกษครับผมเอาไปติดเล่าน้ำจังน้อยเด้อครับพี่น้อง ครับ ไปเล่าครับพี่น้องเนาะไปเล่าน้ำแก้ก็ดีครับผม สามสี่เก้าศูนย์ครับสี่ตัวพิเศษปู่ศรีสะเกษ รัฐบาลไทยปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องปล่อยมาแล้วสูตรนี้ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วก็คงจะรู้ครับพี่น้องเนาะสูตรเดินดีปูคำนวณ มาตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมครับ แต่ไปชนกับอาจารย์ใดก็รู้กันดีครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรครับผม สามสี่เก้าศูนย์ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดครับผม ลองเอาไป อ่า เล่นเล่าน้ำก็ดีครับผม กันไปเพราะว่าถือว่ามาดีที่กัน เอาครับพี่น้องครับผมครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ สามมกราคมหกสิบแปด ตำลาวสองทุ่มครึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ